สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะดำ ได้เวลาแล้วนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่จะมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันนะครับวันนี้ครับแน่นอนครับเราจะได้มาทราบกันแล้วว่าเราจะมีแชมป์ใหม่หรือว่าแชมป์เก่าของเราเนี่ยนะครับจะได้เป็นแชมป์อีกครั้งเป็นสมัยที่3นะครับสัปดาห์ที่แล้วนี่สนุกกันมากเลยทีเดียวและเข้มข้นกันเลยทีเดียวครับคุณโกติจะพาแชมป์ของเรามาครับคุณพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรและผู้ท้าชิงครับคุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมา
สวัสดีครับ เจอครับพี่บวย
โอ้ไหนคุณสวัสดีทีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวคุณโกติครับ
เป็นไงฮะแต่งตัว
เมื่อกี้เห็นลีลาอย่างนี้การเต้นนี่พลิ้วเลยนะครับเนี่ย
โอ้มันต้องแนว
music มา โอ้โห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 
วันนี้เนี่ยนะครับแชมป์เก่าของเรานะครับ2สมัยแล้วคิดว่าจะรักษาแชมป์กันได้ไหมครับวันนี้
หลายคนจะคิดว่าพี่บ๊วยนี่ขำๆแต่จริงๆเป็นคนที่ฉลาด ดูคะแนนก่อนครับ 3-3 เท่ากันจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ แล้วไม่ต้องใช้แรงเยอะคิดข้อเดียวตอบได้เลย
โอ้
ซึ่งผมมันโง่ครับ ผมต้องตอบถูกถึง2ข้อ
ถึงจะได้คะแนนเท่าเขา
ถึงจะได้ 3 คะแนนเท่ากับพี่บ๊วย
ที่แล้วเตรียมใจไว้จะตอบข้อสุดท้ายข้อเดียวเลย แต่ว่าเดี๋ยวผู้ชมจะคิดว่าเราไม่มีภูมิปัญญา
โอ้
ซึ่งมันก็คือเรื่องจริง
โห ครับขอเชิญคุณป้าคณะกระโดดถีบยอดอกพี่เขาหน่อยนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับคุยทับกันน่าดูเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ถ้าพร้อมแล้วประจำที่กันได้เลย
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
กติกาของเรานะครับเรามีคำถามด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับคุณพีเคกับคุณบ๊วยตอบไปแล้ว3ข้อด้วยกันเพราะฉะนั้นเหลือเพียงแค่2ข้อนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเราจะมาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับคำถามข้อที่4ครับ
ทำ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 
ตัวนี้ครับ
ต้องขอ ต้อนรับนะครับน้องสองบุตรีเผือดพองนักกีฬาเทควันโดของเรานะ
เย้
เหรียญเงินโอลิมปิกไฮโซมาก
เป็นประวัติศาสตร์ของ กีฬาเทควันโดไทย
และวันนี้ก็เป็นเกียรติสำหรับรายการแกะดำนะครับที่ได้น้องสองของเราเนี่ยนะครับมาเป็นโจทย์ในข้อที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น
น้องสองจะไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอครับ
นั่นสิครับ
ไม่พูด
อย่าพูดอะไรมากว่าเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับการแข่งขันของเราครับพี่บ๊วย
อ๋อ
นิดนึงนิดนึง
น้องสองบอกว่าไม่พูดเปลี่ยนเป็นเตะหน้าเขาตีได้ไหม
พี่หนูว่าพี่เชิญไปที่โพเดียมก่อนที่หนูจะให้น้องสองจัดการกับพี่ดีกว่าฮะ
นะครับ
เชิญครับพี่บ๊วยเชิญครับเชิญครับ
และโจทย์ของเราในข้อนี้ก็คือ แข่งกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกที่ปักกิ่งเกมรุ่น 49 กิโลกรัมสายดำดั้งหนึ่งเหรียญเงินซีเกมที่นครราชสีมาถนัดจังหวะ 2เอาละครับถ้าพร้อมแล้วกดครับ
เฮ้ยจะเคาะเดี๋ยวก็พังจะบ้านี่กดทีเดียวเขาก็รู้แล้ว
คุณ ผมยอมรับนะครับว่ารายการแกะดำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือว่าคำถามค่อนข้างยากใช้สมองแต่ว่าพูดตรงว่าข้อนี้มันง่ายมากครับ
ง่าย คุณบวยนะครับกดได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณบวยครับมีสิทธิ์เลือกนะครับว่าจะเล่นเองหรือจะปล่อยแกะครับ
เล่นเองไปเลยคือเรื่องนี้พูดตรงๆว่าคำถามนี้ง่ายมากครับ
เพราะฉะนั้น
ตอบเองครับ
ตอบเองนะครับ เชิญวิเคราะห์ได้เลยครับคุณบวยครับ
ไม่ต้องวิเคราะห์ผมเห็นปุ๊บผมรู้เลยเพราะว่าน้องสองนี่
รู้เลย
ติดทีมชาติมานะครับประมาณปีนี้ปีที่2เกือบขึ้นปีที่3ไม่เคยแพ้ใครเลยและคุณมาบอกว่าเหรียญเงินซีเกมที่นครราชสีมาต้องเป็นแกะดำแน่นอนครับไม่ดูอันอื่นเลยนะครับด้วยสายตาที่แบบคือตาเล็กไงไม่ดูอันอื่น แต่ว่า คือ พอมันปิดอะไรปุ๊บมันเห็นปุ๊บเหรียญเงินมานี่ไงเหรียญเงินไม่ใช่น้องสองไม่เคยแพ้กันเลยนอกจากจีนที่แข่งชิงแชมป์มา
นี่ แฟนตัวจริงอีกหน่อยถ้าเป็นข่าวกับมือที่สามนี่เลย นี่เลย
ตอบไปยังเนี่ย
ตอบแล้วนี่ไง
ตอบแล้ว
ตอบว่าอะไร
เหรียญเงินซีเกมที่นครราชสีมา
เป็น
เป็น
เป็นแกะดำ
โอ้ยเอาละครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเหรียญเงินซีเกมที่นครราชสีมาจะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แกะดำหรือเปล่าแกะดำหรือเปล่า
จะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ
ใช่ไม่ใช่
เหรียญเงินซีเกมที่นครราชสีมา ใช่แกะดำครับ
มือที่สาม
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
พี่สนใจไหมครับ10 บาทครับ10 บาท
เฮ้ย
ไม่ใช่พวงมาลัย
ไม่ใช่พวงมาลัย เว้ยบ้า
และแกะดำนะครับที่เมื่อกี้พี่บ๊วยตอบถูกไปนั่นก็คือเหรียญนี้ครับนั่นก็คือเหรียญทองนะครับไม่ใช่เหรียญเงินนะครับ
ทอง
อ๋อ
น้องสองครับสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองตั้งแต่เด็กๆครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่พิมพานะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พระไอ้บ้า
อันนี้นะครับเป็นเหรียญอะไรครับน้องสอง
เยาวชนชิงแชมป์โลกที่เวียดนามค่ะ
แล้วนี่คือล่าสุดครับเป็นเหรียญเงินโอ้ยมือสั่นนะ
เหรียญเงิน
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
นี่คือด้านหน้าใช่ไหมครับด้านหลังมีอะไรครับ
แล้วข้างหลังครับข้างหลังเป็น
เป็น
หยกครับนี่
นี่
ช้อยที่มาเนี่ยคือ 49 กิโลกรัมนั่นก็ใช่เพราะว่าเป็นรุ่นที่น้องสองนั่นอยู่นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
สายดำดั้
ดังหนึ่ง
งหนึ่งนะไม่ใช่ดั้งแหมบนะ
ดังแม่นะแก
สายดำดั้งหนึ่งก็ใช่
แข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกที่ปักกิ่งเกม
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับโอลิมปิกนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถนัดจังหวะสองอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เล่นจังหวะสอง
คือรอให้เขาเตะก่อนแล้วเราค่อยสวนรอจังหวะโต้คืน
ใช่ค่ะ
เริ่มฝึกเทควันโดมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ประมาณ11ขวบค่ะ
แม่และแล้วน้องสองก็โชว์ลีลาการเตะกับคุณชายซะเลย
นี่
สบายอ่ะสูงกันอีกอุ้ยอีกแล้วสูงอีกอ่ะ
พี่ชายสูงๆพี่ชายสูง ได้ไหมครับน้องสองโอ้โห
อุ้ย
สูงมากจริงมากน้องสองว่าระดับหน้าพี่ชายเตะถึงไหมครับ
ถึง
เอาเลยครับ
อยากเห็นไหมครับอยากเห็นไหม
เอา
พี่ชายถือแค่นี้ไม่เห็นแล้วพี่ชายถือระดับอย่างเงี้ยถือระดับนี้เตะได้ไหม
เอาหน้าหรือเป้าคะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
คุณมีสิทธิ์เลือกได้ นี่แหละเขาเรียกว่าหล่อเลือกได้
พี่ชายคิดดีๆนะเขาถามว่าจะเอาหน้าหรือเป้า
อะไร เป้านี้เป้านี้
ไม่ใช่
นี่ก็อะไรจับนิดจับหน่อยแล้วมันโกรธ
น่ะ เห็นไหมเห็นไหมจังไรไหมจังไรไหมจังไรไหม
อ่ะ
สบายมากสบายมาก
สบายเหลือๆเลยนะเนี่ย4 ปีหน้าแน่นอนไปเจอกันที่ลอนดอนอีกหรือเปล่าครับ
นะใช่
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปค่ะ
นะสู้ๆเพราะว่าตอนนี้เพิ่งอายุ17เองแล้วน้องๆนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะอายุ45ฝึกอยู่อยากจะเป็นฮีโร่แบบนี้นะครับของคนไทยคุณทำได้ครับถ้าคุณมีใจครับ
ทำได้
เนี่ยพูดดีก็เป็น
และในวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากทางรายการของเรานะครับที่อยากจะมาแสดงความยินดีกับน้องสองเนี่ยนะครับเรามีผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับที่อยากจะมาแสดงความยินดีกับน้องสองด้วยเช่นกันครับและต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณสว่างพงษ์ทองน้อยกรรมการบริหารบริษัทไอนาโนสประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้นะครับคุณสว่างพงษ์นะครับจะมาขออนุญาต ร่วมแสดงความยินดีนะครับกับน้องสองด้วยนะครับ
จับมือกันเลยครับ
อ่า
ทางบริษัทไทยไอนาโนสประเทศไทยจำกัดเนี่ยนะครับมอบชุด home theater นาโน1ชุดนะครับเครื่องเล่นไมโคร DVD นาโน2ชุดนะครับและเครื่องเล่น DVD 1 เครื่องรวมมูลค่าทั้งหมด 35,000 บาทครับ
โอ้โห
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องสองนะฮะแล้วก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้น้องสองต่อสู้ต่อไป เพื่อให้นำเหรียญทองกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ